ของเรา ของเรา เฮ้ยมาแล้วเอาทำไมจอดตรงนั้นน่ะ
เขารู้ว่าหนูนั่งตรงนี้ไง
เออทำไมจอดไกลจัง
ทำไมจอดไกลจัง
เชิญจ้ะ จอดไกลมากเลย ยาโยอิครับยาโยอิแหมร้อนๆทางโน้นเลยจ้า อ่า พี่มันสายคอนเทนต์อยู่แล้ว ไอ้ข้างล่างของพี่ใช่ไหม <laughs> ใช่แล้ว
กินแค่นั้นเหรอ
เออ ของพี่กินแค่นี้แหละ ครับ ของพี่กินแค่นี้แหละพอแล้ว นี่ครับนี่ครับร้อนๆน้องเขามาเสิร์ฟเอ๊ น้องเขาไม่อยากเข้ากล้องครับเขา
ร้านให้อร่อย
อ๋อ มาแววมาแวว อ้าวไม่ใช่ <laughs> ของใครวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเลี้ยวสิเฮ้ยตะเลิดไปไหนเฮ้ยตะเลิดไปแล้ว เอาดูที่จะไปไหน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  อ่าโอ้โหจอดสักไกลเลย มาแล้วมาแล้ว เมนูตึกเมนูที่สองมาแล้วร้อนๆเลยโอ้โหปาติโท ปาบ เข้าไป ถ้วยเดียวไม่อิ่มเราต้องสั่งน้ำซุปเพิ่มครับผมมาโอเคมากินกันเลยดีกว่า เปิดเปิดไง
เปิดเลยวะ
และแล้ว ทุกอย่างก็ พังพินาศสันตโล <laughs> และแล้วทุกอย่างก็พังพินาศสันตโลไม่เหลืออะไรเลยโอเคครับคลิปนี้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ